สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้ศุกร์ที่ 31 มกราคมนะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันหลากหลายแง่มุมนะครับราคา gold spot ราคาทองคำไทยยังคงปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ แนวโน้มหลังจากนี้น่าสนใจเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดมาดูมุมมองของทางคุณพีระพงศ์แล้วก็ทางออสซิลิกครับว่าเป้าหมายสำคัญของราคา gold spot ถัดไปอยู่ตรงไหนราคาทองไทยมีโอกาสทำ all time high ตาม gold spot ได้หรือไม่และก็จะไปจบอยู่ตรงไหนพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
all time high มาเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
2,800 จะยืนได้หรือเปล่าครับ
ภาพรวมวันนี้นะครับก็บ่งบอกว่านะครับโมเมนตัมเนี่ยก็ยังไม่เสียทรงซะทีเดียวนะครับแล้วก็ยังไม่เกิดสัญญาณ
อืม
bearish ผมมองว่านะครับ
อืม
วันนี้นะครับถ้า 2797 2795 ไม่หลุดก็อาจจะเบรก 2,800 ไปแล้วก็อาจจะมีลุ้นประมาณสัก 2,810 2,820 นะครับแล้วก็น่าจะเซอร์ไพรส์สุดน่าจะอยู่ที่
อืม
2,850 ถ้าเป็นไปได้แล้วถ้า fundamental หนุนครับแต่เบื้องต้นเอา
อืม
2,800 ถึง 2,820 ตรงนี้ไปให้ได้ก่อนเนาะนะครับ
อืม ความกังวลปัจจัยก็คือมาจากความกังวลเรื่องภาษีถูกไหมคุณพีระพงศ์
ใช่เลยครับปัจจัยเนี่ยนะครับทำให้ในส่วนของนักลงทุนเนี่ยนะครับซื้อทองเข้าพอร์ตใหญ่เลยนะครับแม้ว่าทองคำเนี่ยนะครับจะเชิญปัจจัยลบนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาการหยุดยิงของภูมิภาคตะวันออกกลางใดๆหรือเฟดเนี่ยเลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ไม่ได้ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยนะครับท่าทีดังกล่าวนะครับก็ไม่ได้ทำให้ทองนะครับลดลงเลยแต่กลายเป็นว่าในส่วนของโมเมนตัมตอนนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยมองในเรื่องของภาษีของทรัมป์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับผม
อืม เออ เอ อๆๆ อืม อืม
ก็เป็น key หลักเลยนะครับที่จะเล่นข่าวทองในช่วงนี้นะครับถ้าโดบต่อทองแน่นอนทองก็ยังไปต่อนะครับ
อืม อะฮะไม่มั่นใจเนาะว่าคือเขากังวลว่าทรัมป์จะขึ้นแรงกว่าเดิมหรือว่าจะไม่ขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมยังมองไม่ออกเหมือนกันนะว่าเขากังวลเรื่องอะไรกันเพราะทรัมป์ก็ประกาศชัดเจนถูกไหมเม็กซิโกแคนาดา25%แต่จีนล่าสุดนี้ยังไม่
ใช่ครับ
confirm เลยนะคุณวีรพงศ์ถูกไหม
ไม่ชัดเจน อา ใช่ใช่ครับ ผมก็อยากจะให้ดูในส่วนของจีนเนี่ยแหละครับว่าเฮ้ยแกจะ
อะฮะ
confirm ในวันเสาร์นี้หรือไม่เนี่ยแหละครับนี่จะเป็น
อะฮะ
key นะครับถ้าจีนพ่วงด้วยอันนี้อาจจะเพิ่มน้ำหนักหรือโมเมนตัมเชิงบวกมากขึ้นแต่ผมมองว่านะครับภาพรวมที่มันซื้อขึ้นเนี่ยโอเคแหละเราทราบกันอยู่แล้วล่ะตั้งแต่ประมาณกลางเดือนแล้วนะว่าจะมีประเทศไหนที่โดนบ้างนะครับ
อืม อืม
แต่ผมมองว่าในส่วนของตัวประเทศอื่นๆนั่นแหละนะครับประเทศรอบๆนะครับที่ก็เก่งว่าตนเองเนี่ยนะครับที่ได้เปรียบดุลการค้าอเมริกาอยู่นะครับอาจจะโดนเชือดเป็นรายถัดไปนะครับก็เลยมองว่าเฮ้ยประเทศเราเนี่ยนะครับก็เนื่องด้วยในส่วนของโดนตอนเนี้ยเหมือนโดนเชือดไก่ให้ลิงดูก่อนละ
อืม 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 อืมๆๆๆๆอืม
3-4 ประเทศประเทศอื่นๆก็เริ่มวิตกนะครับแล้วก็ หันมาในส่วนของตุนทองคำมากขึ้นผมมองว่าภาพแบบเนี้ยน่าจะเกิดขึ้นตลอดทั้งปีเลยนะครับหลังจากที่
อืม
โดนเชือดไปก่อน3ประเทศหลักที่ประกาศข้างต้นนะครับก็ยังมองว่าแบงก์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงซื้อทองตุนอยู่นะครับ
โอเค อะฮะ
ครับ
แต่ว่าก่อนจะถึงพรุ่งนี้วันที่1ที่เริ่มใช้ประกาศคืนนี้มี PCE อ่ะคุณพีระพงศ์มองยังไงเอ่ย
ครับ PCE นะครับคาดการณ์ว่านะครับน่าจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวสูงกว่าครั้งก่อนนั่นเอง
ครับ
นั่นบ่งบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังไม่ได้ชะลอตัว
อืม
พอเงินเฟ้อไม่ชะลอตัวก็อาจจะไปลดโอกาสให้ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับอาจจะลดโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยนะครับผมตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่จะเป็นปัจจัยลบต่อทองหากเป็นไปตามคาดการณ์แต่ว่าถ้าออก
อืม อืม
เหนือการคาดการณ์หรือออกมาทางตรงกันข้ามเงินเฟ้อลดเฉยเลย
อืม อืม
ตรงนี้อาจจะเป็นแรงหนุนกับทองได้ก็จะไปเพิ่มน้ำหนักให้เฟดเนี่ยพิจารณาในการลดอัตราดอกเบี้ยมากขึ้นครับผม
อืมเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการพักตัวได้ ในคืนนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับถ้าเป็นไปตามคาดเลยนะครับ
อะฮะแต่ทองสังเกตมา2-3วันแล้วคุณพีระพงศ์มีการพักตัวค่อนข้างจะระดับหนึ่งนะแล้วก็มีมาดีดตัวช่วงดึกๆช่วงค่ำๆเนาะ
อืม ครับ อาใช่ครับ
อย่างคืนนี้ช่วง BC ก็น่าจะมีการย่อตัวไหมถ้าเกิดว่า PC ออกมาสูงถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมครับแต่ผมก็ยังมองว่าเฮ้ยลักษณะการย่อตัวน่าจะเหมือนครั้งก่อนเลยนะครับ
อะฮะ อา
มันจะเป็นการย่อตัวเพื่อไปต่อ
ไม่ไปต่อ
ใช่ครับ
ไปรับมันแถวไหนได้คุณพีระพงศ์ถ้าเกิดว่ามันย่อตัวลงมา
รับตรงนี้นะครับผมมองว่านะครับจุดที่น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจเนี่ยจะอยู่ที่แถวประมาณสัก 2,760 นะครับเป็นจุดบริเวณที่เส้นค่าเฉลี่ย
อืม
50 วันทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่
อืมๆๆ
ถ้าประคองเหนือโซนดังกล่าวตรงนี้ไปได้นะครับผมก็มองว่านั่นแหละจะเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อนะครับผมนะอาจจะเป็นจังหวะดีในการเข้าซื้อนะครับ
อืมอือฮึ 2,820ใช่ไหมเป้าแรก
2,000 2,600 2,760ครับอันนี้ก็คือแนวรับ
ไม่ข้างด้านแนวต้านด้านบนนะ
อ๋อแนวต้านก็ตอนนี้ก็ 2,800 ไม่น่ายากแล้วเนาะตอนนี้ 2,097แล้วผมมองว่าข้ามไปอีก
อะฮะ
step หนึ่งแล้วกันนะครับ2,810 2,820ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็รับสุดท้ายนู่นลึกๆเลยลุ้นๆนะ2,850
อา ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยราคาทองไทยนะครับถ้าฝั่งรับซื้อคืนและโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองคำแท่ง
อืม
ก็อาจจะเห็นราคาไต่เลเวลเพิ่มขึ้นไปนะครับแถวๆประมาณ 44,400 ถึง 44,600 เอาตรงนี้ก่อน
อา
นะครับแต่ถ้าเบรก2,820
อะฮะ
ไปได้เราอาจจะลุ้น 2,850 ครับ
อืม
ณตอนนั้นราคาทองไทยน่าจะเห็น 45,000 นะครับ
อือฮึๆ
ตั้งเป้าไกลๆไว้แต่ว่าสั้นๆเอาแค่นี้ก่อน 2,800 2,820 ครับผม
ครับๆปทองไทยก็โดนเงินบาทแข็งค่าเหมือนกันเนาะคุณวีรพงษ์เนาะ
ใช่ใช่เงินบาทกดดันตลอดเลยช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้คนที่ลงทุนทองแท่งไทยเนี่ยอาจจะ
อา
เขาเรียกว่าปวดหัวไปนิดนึงนะครับแทนที่จะขึ้นขนาดนี้แต่ว่าก็ขึ้นมาแต่ว่าภาพรวมก็ยังขึ้นมานะขึ้นน้อยแต่ขึ้นได้นะครับ
ครับแต่ว่า ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากต้นปีมาก็ขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะ
โอ้ขึ้นมาเกือบ 2,000 แล้วมั้งฮะ
เออเป็นผมว่าเป็นการขึ้นที่เร็วมากเร็วกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะคุณวีรพงศ์
ใช่ครับเพราะว่าถ้าหากเราดูในส่วนของสถิติย้อนหลังเนาะเราก็จะเห็นว่าในส่วนของ
อืม
seasonal ช่วงมกราส่วนใหญ่มันขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับอย่าง
อืม
ทุกๆปีที่ผมสัมภาษณ์มานะว่ามกราเนี่ยผมก็จะเชียร์ซื้อตั้งแต่ต้นปี
อืมใช่
นะครับแล้วก็บังเอิญว่าปีนี้นะครับตัวพฤติกรรมการวิ่งของราคาทองคำนะครับก็ค่อนข้างกับใกล้เคียงกับช่วงที่คุณทรัมป์รับตำแหน่งช่วงปี 2017 เลย
อืมอืม
นะครับคล้ายๆกันเลยก็คือทองเนี่ยจะขึ้นไปบูสต์ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ไปจนถึงประมาณกุมภามั้งก่อนจะมีสัญญาณการย่อตัวนะครับ
อืม อืมฮึ
นะครับอันนี้ก็คือเอาสถิติมาให้ดูว่าเอ้ยทองมันร่วงก่อนในช่วงของเลือกตั้งนะครับ
อืม
พฤศจิกายนแต่ว่าปลายธันวาเราจะเห็นว่าราคาทองบูสต์เหมือนปีนี้
อืมอืม
เปี๊ยบเลยนะครับแล้วก็น่าจะ
อืม
run trend ยาวๆนะครับ
แต่ว่าซื้อเข้าซื้อช่วงนี้มันจะไหวไหมคุณวีรพงศ์
ผมมองว่า รอสัญญาณ
เออรอย่อแล้วนะถูกไหม
ที่ RSI เข้าไปจุด overbought สูงๆก็ได้แถวๆสัก 2,820 รอให้มันมีแรงเทขายลงมาตรงช่วงนั้นก่อนนะครับไปซื้อ
อืมอืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นระดับราคาที่เป็นสำหรับทางเทคนิคนะมันเป็นโซนหน้าขายมากกว่า
ส่วนหน้าขายมากกว่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับสำหรับใครที่มีดองมีดอยเอาไว้ก็เคลียร์ไว้ซะนะครับ
เออผมว่ามันพอถึงเวลาชั่วโมงนี้หลายคนก็อยากจะไปต่อละมั้ง <chuckles> ถูกไหม
<laughs> ยึดสโลแกนนี้ไว้ครับว่าจงกลัวในช่วงที่คนอื่นกล้านะครับผม
<laughs>
<laughs> คุณวอร์เรน
โอเค
บัฟเฟตต์ฝากเอาไว้นะครับผม
โอเคได้ครับคุณวีรพงศ์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องมารอดูว่าทองคำจะยืนเหนือ 2,800 ดอลลาร์ได้อย่างแข็งแกร่งได้หรือไม่นะครับ ถ้ายืนได้เป้าหมายถัดไปคือ 2,820 แล้วก็ 2,850 ดอลลาร์ ทางนี้นักลงทุนกำลังรอดูแล้วครับ พรุ่งนี้การประกาศใช้กำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์วันที่ 1 กุมภาพันธ์ จะออกมาตามที่ตลาดคาดการณ์หรือไม่นะครับ แล้วจะส่งผลต่อราคาทองคำในสัปดาห์ถัดไปอย่างแน่นอน ต้องมารอดูแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสสิริสจำกัดที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ